สวัสดีครับ ผมเทสจากร้านภูสรการยางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาทำต่อจากพ่อครับ มาสานต่อเป็นธุรกิจครอบครัวทำมา 9 ปีแล้วครับ มีพ่อเป็นที่ปรึกษากับแม่ครับ บางครั้งก็เคยท้อนะครับ มันขายยางไม่ได้ ขายยางเงียบ แต่เราก็ต้องสู้อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องโพสต์สื่อออนไลน์ จัดโปรโมชั่นของเราเอาโปรโมชั่นเป็นประกัน 1 ปีสลับยางถ่วงล้อฟรี แล้วก็เปลี่ยนยาง4เส้น เติมลมไนโตรเจนฟรี ตลอดการใช้งาน ทุกวันนี้ทุกคนเล่น Facebook เล่นสื่อออนไลน์ มันก็ต้องมีตัวนี้เข้ามาปรับปรุงทางร้านครับ เป็นยอดขายของทางร้านด้วยครับ สร้างยอดขายได้เยอะขึ้น แต่ก่อนยังไม่มีสื่อออนไลน์มันก็ขายได้น้อย ทุกวันนี้เราก็มีสื่อออนไลน์เข้ามา ก็มีลูกค้ามาติดตามมาถาม ก็เพิ่มยอดขายให้กับทางร้าน ซื้อยางแถมไข่ผมก็คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นจุดเด่นของร้านก็คือเปลี่ยนยาง4เส้นแถมไข่ก็เป็นโปรที่ดี อย่างน้อยลูกค้าก็ได้กลับไปให้ลูกให้หลานได้ใช้กินได้ใช้บริโภคกันครับ ได้ใจลูกค้าด้วยครับผมใจแลกใจครับ ลูกค้าประทับใจทุกคนครับ เปลี่ยนยาง4เส้นได้ไข่ด้วย ก็ได้บริโภคกันทั้งครอบครัวครับผมว่ามีเครดิตให้ลูกค้า ผมว่ามันก็ดีนะครับ บางร้านเขายังไม่มีทุนเยอะ ถ้าบริษัทให้เครดิตลูกค้าจะเป็น 30 วัน 45 วัน มันเป็นสิ่งที่ดีเลยครับผม ต่อยอดให้กับทางร้านค้าเลยครับ เริ่มทำธุรกิจก็รู้จักกับ KTY นะครับ ดูแลดีครับ เรื่องการตลาดเขาก็ทำให้มีมาให้ทำตลอด การขนส่งยางดูแลดีทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เวลาไปมีกิจกรรมข้างนอกพี่ทุกคนก็ดูแลดีหมดทุกคนเลยครับ
แล้วอยากให้ทาง KTY ช่วยอะไรเรื่องสื่อการขายบ้าง
ช่วยวิธีสร้างเพจต่อเพจให้ลูกค้าอย่างนี้นะครับ ผมอยากจับแบรนด์สักแบรนด์ให้มันเป็นแบรนด์ที่ร้านไปชมโรงงานยางลิงหลงครับผมไปเห็นโรงงานที่ใหญ่มากแล้วก็เครื่องมือมาตรฐานครับผ่านมอก.ทุกเส้นเราก็ไปเห็นแล้วเรามั่นใจขายยางลิงหลงครับผมปัญหาก็คือเป็นชื่อจีนครับคือลูกค้ายังไม่รู้จักว่ายางลิงหลงนี่มาแต่ไหน ผมก็บอกว่าของเราเป็นยางไทยนะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วมีการประกัน 365 วัน บาดบวมแตกตำเราเคลมให้เลยครับเคลมได้จริงๆครับก็อยากฝากร้านยางแหละครับ ถ้างานน้อยเราก็ต้องมีการโพสต์สื่อออนไลน์บ้างครับ จุดขายก็ต้องสร้างขึ้นครับผม แล้วก็ขายยางลิงหลงครับ ราคาถูกด้วย ราคาถูกแล้วก็ประหยัดชาวบ้านจับต้องราคาได้กำไรดีครับ ความพยายามมักจะเจอความสำเร็จอยู่แล้วครับ ทุกคนมีความพยายามอยู่แล้วครับ ถ้ายังไม่ถึงความสำเร็จเราก็ต้องพยายามต่อไปครับผม ให้ถึงความสำเร็จให้มันได้ครับ